วันนี้วัน ศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2556 ครูแหลมจะเอา เด็กๆอะครับ ไปติดคุกให้หมดทุกคนเลย <laughs> ราชดำเนินแล้วครับ เราเดินทางมาชั่วโมงกว่าแล้วรถติดมากๆ แต่เด็กๆก็เพลินมากกับการดู เรา ถึง พิพิธภัณฑ์ คุกนะครับพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์แล้วนะครับเดี๋ยวครูแหลมจับเด็กๆเข้าคุกทุกคนเลย ครูแหลมด้วยโดนจับหมดเข้าคุกทุกคนเอาคร่าวๆ ให้เด็กๆฟังนะครับ ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับ ต้องอยู่แล้วก็เรียนรู้ด้วยกัน เนี่ยเนื่องจากมนุษย์เป็นสังคมอยู่ด้วยกันมากๆ ต้อง มีกฎหมายนะครับ เพื่อคุ้มครองคนดีแล้วก็คอยจัดการคนเลวนะครับ เพื่อ ไม่งั้นคนทำผิด ก็จะได้หยามใจก็ทำผิดไปอยู่เรื่อยๆนะครับเด็กค่อนข้าง เกรงกลัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กลุ่มนี้สวยนะครับ สวยมาก เดี๋ยวไปเจอเจ้าหน้าที่กันนะครับ ข้างในตัวอาคารเนี่ยครับ ก็จะมี วิธีทำโทษแบบต่างๆ ซึ่งสมัยก่อนนี้โหดร้ายมาก นะครับ มีผ้าชุบน้ำมันในขั้วแล้วจุดไฟเผาทั้งเป็นโหดมากนะครับ อ่ะค่อยๆเดินไปลูกไป
พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ ก็โดยผมนายชำนาญมีสลัดซึ่งเป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ อยู่ที่นี่ก็ยินดีครับที่ได้ต้อนรับคณะอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนศิลป
ครับผม ก่อนอื่นผมก็หาไปใส่อะไรสรุปแล้วอยู่ที่ผมอ้าวกล้องถ่ายรูปอีกสวยก็มาอยู่ที่ผมอีก ก็ต้องบอกอาจารย์ อาจารย์ก็เอาผมเนี่ยไปกักบริเวณเหมือนอย่างเราเรียนหนังสือในห้องเหมือนกัน คุยเสียงดังอาจารย์ก็ไปยืน อยู่นอกนะครับก็สถานที่นี้ก็คือที่ใช้ ขัง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2433เป็นไงครับ2433ใช่2433เริ่มเปิดใช้ขังผู้ต้องขังในสมัยเสด็จพ่อร.5 ปีพ.ศ. 2530 โรมนีนาถเปิดพร้อมกันในปีพ.ศ. 2542 โดยเจ้าฟ้าชายนะครับก็เสด็จมาเป็นประธานประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า ก่อนจะโดนประหารชีวิตได้อุทิศร่างกายให้กับหมอที่มาชันสูตรศพ ให้หมอ นำไปเป็นอาจารย์ใหญ่ในการเรียน เมื่อหมอใช้ประโยชน์เรียบร้อยแล้วเหลือแต่โครงกระดูกก็
ถ้าดาบหนึ่งฟันคอไม่ขาด ดาบสองจะต้องซ้ำ ถ้ายังไม่ขาด ดาบสามก็ต้องเชือดให้ขาด พิธีการประหารชีวิตด้วยดาบ มีวัตถุและเครื่องมือในพิธีทางไสยศาสตร์หลายอย่าง เช่น มีสายมงคลล้อมรอบบริเวณประหารกันผีตายโหงจะเฮี้ยน การตัดสายมงคล ต้องใช้มีดโดยเฉพาะ จะใช้ของอื่นไม่ได้เป็นต้น ในสมัยรัชกาลที่ 5 การประหารชีวิตนักโทษด้วยดาบ มักทำพิธีกันที่วัด โดยคุมตัวผู้ต้องโทษประหาร เดินทางพาเหรดออกจากคุก
อยู่ๆก็หล่นลงมา
ในลักษณะจรจัดครบ 5 ประการ
ขนลุกเลยกลัวลูกเดี๋ยวดู
ดังจะสรุปขั้นตอนการประหารชีวิตด้วยดาบ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ดังนี้
เลือดพุ่งออกมาเลยอะครับ
เมื่อมาถึงณศาลาลูกขุนศาลหลวง
ดูว่า โอ้โหเลือดจะฉูดออกมา
วาง
เดิมแบบนี้นะคุณแหลมว่าจะได้เข็ดหลาบกันคนทำชั่วทำเลวเนี่ย ตัดเอาไปห้องนู้นลูก สำหรับ เพชฌฆาตนะครับ หมู่ครูเพชฌฆาตที่อยู่เพิ่ม น่ากลัวมากๆครับ
โดยเจ้าหน้าที่อ่านคำสั่งศาลและฎีกาทูลเกล้า ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานคืนมาให้ผู้ต้องโทษฟัง และลงชื่อรับทราบ ต่อจากนั้น เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบหลักฐานทางทะเบียนประวัติให้ถูกต้อง และอนุญาตให้ผู้ต้องโทษจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือกิจการจำเป็นอื่นใดเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วจึงให้ผู้ต้องโทษ ฟังเทศน์จากพระภิกษุสงฆ์ หรือประกอบพิธีทางศาสนาที่ผู้ต้องโทษเลื่อมใส ซึ่งเป็นไม้กางเขนมีความสูงขนาดไหล่ โดยผู้ต้องโทษจะถูกมัดด้วยด้าย ให้ยืนหันหน้าเข้าหลักประหาร ซึ่งมีไม้นั่งคร่อม ป้องกันไม่ให้ผู้ต้องโทษยืนตัวงอหรือเข่าอ่อน ข้อมือทั้งสองถูกมัดติดกับหลักประหารลักษณะพนมมือกำดอกไม้ธูปเทียนไว้ เจ้าหน้าที่นำชามประหารซึ่งมีเบ้าวง
โอ้นี่ครับ
2546
ถ้าเราไม่มาเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะครับแบบนี้
ประหารชีวิตด้วยการฉีดยา จะแทงเข็มที่แขนเข็มเดียว จากนั้นนำท่อมาต่อเข้าเข็ม โยงไปยังเครื่องฉีดยา เมื่อได้เวลา เจ้าหน้าที่เรือนจำก็ให้สัญญาณในการดำเนินการประหารชีวิตได้ เจ้าหน้าที่เพชฌฆาต2 คน ซึ่งอยู่ในห้องฉี ยาติดกัน ก็จะกดปุ่มเพื่อปล่อยยาเข้าร่าง
เนี่ยคนเนี้ยมุ้ยจุ้ยเจริญเนี่ยคุณแหลมเคยไปคุย
ปุ่มปล่อยยาจะมี 2ปุ่ม
เป็นคนสุภาพเรียบร้อยมาก
กดคนละปุ่มปล่อยยาเข้าเส้น ยาที่ใช้ฉีดมี3ชนิดคือ โซเดียมเพนโททาล ใช้ฉีดเป็นอันดับแรกเพื่อให้หลับก่อน จากนั้น ฉีดเพนคูโรเนียมโบรไมด์ทำให้ระบบหายใจหยุดทำงานแต่ยังไม่เสียชีวิตสุดท้าย ฉีดโพแทสเซียมคลอไรด์ เพื่อให้หัวใจหยุดเต้น รวมใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 20-30 นาที ผู้บัญชาการเรือนจำ
โหดร้ายมากไปใส่รองเท้าลูกไป ไปเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะไปดูไปเข้าคุกกันคราวนี้ของจริงๆ <laughs> ยังไม่ถึงจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ เข้ามาแล้วคอยตรงนี้ลูกมันร้อน ชิดนี้ชิดริมนี้ไป เอามาอีกแถวหนึ่งเต้เต้ เต้เต้มาทางนี้แล้วลูกเร็วเดี๋ยวร้อน
เดินตัดแถวทางอย่าเข้ามา
แดนเก้าอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ทำไมอ่ะ
ถ้าจะเรียกเป็นภาษา
ทำไมอ่ะรองเท้า
ต้องเรียกว่าคัตเตอร์
วัยรุ่นเขาฮิตกัน วิพากษ์วิจารณ์อะไรรองเท้าคุณแหลมล่ะ เด็กๆเห็นคุณแหลมใส่รองเท้านักเรียนครับวิพากษ์วิจารณ์ใหญ่เลย ทำไมอ่ะใส่ไม่ได้เหรอ นี่นะครับ จะมาถึงตัวคุกจริงๆแล้ว
อาคารหนึ่ง
มาเร็วเดี๋ยวแล้วใครจะเข้าก่อนคนแรก
ผมค่ะ
เข้า ไม่เข้า
เข้าไปดู
เข้าไปดูนะแต่ไม่เข้าไปนะ
ไม่เข้าไม่ได้ลูก ทุกคนต้องเข้าหมด
ทุกคนต้องเข้าไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลยนี่
เข้า นะ
ไม่มีอะไรเหมือน ไม่ใช่คุกแล้วอะ ภายนอกเหมือนคุกแต่ข้างในไม่ใช่คุก
มาแล้ว คุณลุงมาเปิดประตูให้แล้ว
เย้
ดีใจจะได้เข้าคุกไอ้พวกนี้
ข้างในมันไม่ใช่คุกเลย
เดี๋ยวพอเข้าแล้วปลดล็อกไว้เลย
ล็อกเลย
คนลุกโอ้
ลุงจะขังเลยไปเต้เต้ก่อนคนแรก
อย่าขังเรา อย่าขังนะ
ผมของคนที่สอง
ดูของคนที่สาม คนที่สี่
เข้ากันแล้วนะ
เห็นบันไดไหมดูบันไดก่อนบันไดที่บอก ทางเปิดประตูห้องขังซึ่ง ทุกวันนี้ไม่มีแต่ในสมัยก่อน เขาใช้นี่เปิดได้ทุกบานใครเคยดูหนังฝรั่งบ้างเขาจะยกเปิดทุกบานสมัยนี้เป็นไฟฟ้ากดวืดแล้วก็จะเปิดทุกบานเลยนะนี่สมัยโบราณ
นี่สวิตอะไรอะคะ
ชีวิตไฟลูก
สวิตช์ไฟเนี่ยแหละครับเริ่มแล้วเนี่ย
แล้วเข้ามาในคุกแล้วนะ ซนมากเนี่ยไม่ต้องมากลัวเลย
มากแล้ว เต้แต่ ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เราจะกินกับ
โต้ ไม่ปฏิเสธนะครับ
นี่สมัยก่อนนี่เห็นไหมครับ
เดี๋ยวโตโต้จะสาธิตให้เพื่อนดู
ไปเดินต่อไปก่อนลูกมีอีกเยอะ อันนี้น่ากลัวมาก
อ้าวนี่เขาจะมาทุบนะเพื่อนทุกคนที่จะมาทุบมา โตโต้มันมาเลย
เป็น ที่ที่
อ้าวทะลุเลยโตโต้พาเพื่อนเดินทะลุเลย ออกด้านนู้นเลย
การจุดเทียนด้วยหวายนะครับ
หน่อยยาวอะไรหน่อย ตะวันไปเอาข้างบนก็ดีกว่า
นี่เป็นเครื่องแบบนะครับของ เจ้าหน้าที่ และนี่คือ เครื่องแบบของนักโทษนะครับ ชายหญิงไม่เหมือนกัน นั่นแหละลูก
กินทั้งไม่ไหม้แล้ว
<laughs>
กินไม่ไหม้เลย
เด็กๆเอาองค์ความรู้แล้วนะครับ ก็มานั่งอยู่ในสวนรมณีนาถ ซึ่งเดิมเคยเป็นเรือนจำเก่านะครับสวยมากครับที่นี่ เย็นสบายมากเลยครับคุณพ่อคุณแม่ แล้วดูสิครับมีที่ออกกำลังกายด้วย ดีมากเลยนะครับ หลายคนเคยมาที่นี่หลายคนไม่เคยมาอยากให้มานะครับก็อยู่โต๊ะม้าหินนะครับ ส่วน หลายคนก็อยู่ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับสบายแล้วก็มี หลายคนที่เขาอยาก อยู่คนเดียวเงียบๆนะครับ ลูกศิษย์คุณนกเขา มาจากสวนสมเด็จนะครับ จากสวนมาสวนไม่เบื่อนะ อยู่กับเขียวๆตลอดเวลามีครอบครัวหนึ่งนะครับ นั่งทานอาหารกันอยู่ด้านนู้น ร่มเย็นสบาย กำลัง รอที่จะทานข้าวนะครับเดี๋ยวต้องขอบคุณก่อน ได้ทานข้าวใต้ต้น ศรีมหาโพธิ์ครับโอ้ สุดยอดไปเลยครับ เราอยู่ใต้ต้น ศรีมหาโพธิ์เลยนะครับ นี่คือต้นไม้ที่พระเจ้าอยู่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับตรงนี้ ทุกคนตั้งใจนะครับ ตั้งใจในการขอบคุณ นะครับ ทั้งหมดนั่งหลังตรง มินนี่ลุกขึ้นลูก มินนี่ ทุกคนพนมมือ กล่าวคำขอบคุณตามน้องมินนี่นะครับเชิญดังๆลูก พูดดังๆ
อาหารกลางวันวันนี้
พูดดังๆ
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
พูดดังๆ
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบ
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบ
ที่ มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้
ขอ
ขอขอบพระคุณมาก
ขอขอบพระคุณมากครับ
เชิญรับประทานได้นะครับ
โอ้ยโดนดีดนิ้ว
เดี๋ยวครูเขาจะเอาแตงโมไปให้เอ้ยไม่ใช่แตงกวาไปให้นะครับ เฮ้ยใครเอาแตงกวาก็บอกนะครับ
ใครจะเอาแตงกวายกมือ
ถ้าเราจัดเรื่อง
มะนาวจาก
ระเบียบในการทานข้าวนะครับไม่ยากเลยครับคุณพ่อคุณแม่ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยอิ่ม แล้วก็สะอาดมากนะครับ ของเศษอาหารเนี่ยเราจะไม่เหลือหล่นทั้งพื้นเลยนะครับเพราะว่า เขาดูแลพื้นที่ตรงไหนนะครับก็จะเป็นไปตามนั้น ก็จะไม่หกเลอะเทอะ เป็นภาระคนอื่น อย่างหกตรงนี้ปุ๊บ นะครับเนี่ยก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ เด็กก็มาลง สีกันแล้วนะครับเรียบร้อย ไม่ต้องรีบลูกให้ทำไปครับ เก่งมากเลยคุณแหลมไม่เจอต้องนาน จีโน่แบบว่าสุดยอดเลยนะครับเยี่ยมมาก หลายคนเลยนะครับวันนี้ ทุกคนเรียนกับคุณแหลมมา มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเยอะ บ่าย 3นะครับอย่าช้า ครับ เนี่ยเราอยู่ที่ใต้ต้นมหาโพธิ์เห็นไหมเขาผ้ามาผูกแสดงว่าต้องศักดิ์สิทธิ์มาก ใส่หมวกหล่อใครก็ไม่รู้ มาโว้ยอะไรทิ้งเนี่ยคุณแหลมเจอได้ก็เป็นของคุณแหลมดิ หมวกใคร หมวกแซกก็อยู่กับแซกสิ นี่หมวกคุณแหลม อะไรหมวกแซกหมวกคุณแหลม อะไรแช็คชื่อ เอ้าแซกซื้อก็เรื่องของแซกแต่ว่ามันอยู่บนหัวคุณแหลมก็ต้องเป็นหมวกคุณแหลมดี ใช่ไหม เอ้าก็เอามาก็เรื่องของแซกสิแล้วตอนนี้มันอยู่กับใครอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
มันอยู่คุณแหลมก็เอาไปตัดเส้นได้ลูกไป
ขอบคุณครับ
หมวกหล่ออันนี้ อยู่บนหัวคุณแหลมก็ต้องเป็นของคุณแหลมไม่ใช่ของคุณแซก ใช่เปล่า แซกทำไม ก็แซกซื้อมาใช่ไหม แล้วไงแล้วมันอยู่บนหัวคุณแหลม อยู่กับใครก็ต้องเป็นของคนนั้นสิ หมวกของเราเราไม่รักษาได้ไงจะเอาคืนเปล่า ไปรอ ปึ๊บ เสร็จ หลายคนละ เพิ่งเสร็จไปประมาณสัก 8-9 คนนะครับที่เหลือก็ใกล้ๆจะเสร็จละเสร็จแล้วก็มาเล่นที่สนามเด็กเล่นนะครับ ใต้ต้นหูกระจง ตรงนู้นมีสนามสำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แม่ลูกก็คุยกันครับ งานการไม่ต้องทำกันเลยเนี่ย
คุยหรือเปล่าพี่ยุทธ
ตีทั้งคู่เลยดีไหม
ไม่
ไม่ได้คุยเนาะ
ไม่ใช่อุ้ยอุ้ยด้านด้านบางคนมาพูดเยอะมาอุมาอุอุ้ยยาว
ใครมาชวนยุทธคุยยาว อ้าว งั้นคุณนิดไม่ช่วยละ
แต่ อุ้ยด้านด้านพอได้
คุยสั้นๆพอได้เหรอแต่คุยยาวๆไม่ได้เหรอ
ได้รู้สึก
อ้าวงั้นคุณนิดไม่ช่วยแล้วนะคุณนิดไปแล้วนะ
แต่ไม่ได้นะ
ฮะ
แต่ไม่ได้
แบบนิดหน่อยได้เหรอ คุยนิดหน่อยได้เหรอครับ
ได้
แต่เมื่อกี้คุยยาวไปหน่อยอะครับ
ได้มียาไปหน่อย
เอานี่จะช่วยพี่ยุทธเยอะแล้วนะเกือบเสร็จแล้วนะ
เนี่ยโอเคเนี่ย
ทันไหมล่ะ
ตอนแม่อย่างนี้
ทันแน่โอ้โหไอติมมาแล้วคุณนิดไปกินไอติมก่อนนะ
อะไรเนี่ย
<laughs> ก็คุณนิดขอกินไอติมก่อนพี่ยุทธทำไปคนเดียวก่อนนะ
อะไรตั้งหนาเนี่ย
อะไรนักหนา
เดี๋ยวไอติมละลายคุณนิดไปกินก่อนนะ
อะไรตั้งหนาเนี่ย
<laughs> อ้าวก็ต้องช่วยอีกเหรอ
อีกแป๊บเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเหลือโรงงานแล้ว
เหรอ โอเค